บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพะกรรมฐานแล้วระยะนี้ท่านกะทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่ในอนาปานสุสติกรรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอรหัตผลขอได้ทราบว่าอนาปานสุสติกรรมฐานนี้ ท่านจะพึงศึกษาระกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองท่านจงอย่าเว้นอนาปาสติกรรมฐานตากว่าท่านทั้งหลายเว้นนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสาําหรับท่านเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอาร,รมณ์ฟุ้งซ่านาของจิต และเป็นกรมรมฐานระงรับกายสังขารคือระงับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่จเจริญกรมรมฐานจงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายียได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมาบ่อย อาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็มีความหงอยใหญมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการโกปีติห้าเกิดขึ้นซึ่งหลักสูตรม่อยู่แล้วแต่ได้ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วงถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพาะรียเจ้าได้อย่างไงจะนั่นคนประเภทเหยียบกีไก่ไม่ฝอนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบคุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเดชว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อน,นายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจำแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤฏิบัติขอวรนดดท่นานหลายสังวรเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรุปกลางผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอารียเจ้า ที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดนี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะนำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติจนกว่าจะได้อารหัตผล นี่คนจริงๆเขาทํากันแบบนี้แต่ว่าการที่จะมรรลุเร็วมนุุช้าในขึ้นกับกําลังใจกําลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากําลังใจอ่อนแอก,ก็ได้บรรลุชา้าประเภทก่อไปเอาไหนไม่ได้ตกนรกไปเลยแล้วตอนนี้ไปก็ขอพูดกันถึงความสรุปตนเป็นอรหันต์เป็นขอไม่อยาก อย่าไปติดตำราให้มากอเนกชาีิสังฆาราสังฆาวิสางอะไรหรอว่าอวิชาปฏิยาสังฆาราสังฆาราปฏิยาวิญญาังวิญญาณปฏิยาไล่ออกไปเถอะไล่ส่งเลตเป็นนกแก้วนกคุณทองมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมบาทที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมบาทก็ดีอเนกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพาระอรหันต์ขอยกตัวอย่างในประสูตรมาครั้งหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตากมฐานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจนินลาองค์สมเด็จพระบรมโลกกเชษเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทังหลายเธอเวลาสาลีบุตรแล้วหรือยังบรรดาประสงค์นั่นหลายเ่านั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธเจ้าข่าสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตัดว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีบุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรสทรงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงฆ์ท่านหลายเข้าเริหาพระสารีบุตรและจุน <c oughs> นำมัเิการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอท้้ไหลายก็ทัดบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดถึงสองเรื่องซ้อนกันแต่ามากล่าวในเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรเชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาเบนสมนั่นหลายก็กราบเพียนว่าไม่ทราบจะตอบไปยังไงดีพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื่อจงจาไว้เราสมัถนหลายเรานั่นก็จาไว้คําว่าความดับไม่มีเชื่อนี้หมายความว่าสัญโยเท่าสิบแปการจะไม่มีเชื่อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตอีกเรื่องหนึ่งบรรดาประสงค์ท่านหลายยังถามพระสารีบุตรว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสงฆ์ดาบ,บัญจะปฏิบัติยังไงไปเจ้า่ะพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านันน้หลายอย่างเป็นผู้ทุชนคนหนาแน่นเป็นกิเลสปรารานนจะปฏิบัติตามคำสอนสอนขององค์สมเด็จพระบรมมลกโลกเชษฐให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจารณาในสกาญายิทิจเจคือพิจารณาว่ารรคเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเวทกรรากายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ขอกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในคันห้าคันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นตโสดาบัน บ,บรรดาประสงค์ทั้นหลายเรานั้นยิงงแปรเปลี่ยนทอมถามตอบว่าในเมื่อพวกผมเป็นประสงค์ดาบันแล้วผมทำยังไงจึงจะเป็นทศกิทธาคามีพระสารีบุตรจึงได้ตอบสนุนระวาทีบรรดาประสงค์ท่างหลายว่าท้าชินนั้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั้นแหละที่เราเรียกว่ากายญิติิ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อารมณ์จิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงค์ท่านหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระหละนันทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัญนาคามีเราสงถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอารอรหันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันพราสงฆ์ทั้หลายเหล่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอราหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระราารอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสงฆ์ เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วได้อย่างนี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเลยแต่ผมท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนเนี่ถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไม่ช่างกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่าร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผมผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอหรือไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลย นิสัยผมเป็นคนชอบคนควาถ้านังสือแล่มนั้นพาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันโยนตรงนี้จบกันอยางพิศสดารก็คือสัญญาตสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญโยตสิบก็คือตัดตัวแรกในแก่สกายติทิอันนี้ในขันธวัค ปรากฏว่ามีพราหมณ์ถามพระพุทธเจา้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการว่าจะห้ามหันกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใชอ้อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับพราสรีบุตรวา่าจงตัดที่ขันห้าเมื่อเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขังงนญาณไม่มีในเราเท่านี้ทำไมไหมมีการปฏิบัติจริงๆเขาจับกันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมามากแต่กันคนเลอะเทอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์ญญ ถ่านจะถามว่าเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดัมภาษานิหมายากนการปฏิบัติการปฏิบัติผมก็ยึดคําสอนขององค์สมเด็จพระสงนทสวััดทิที่ตรงกับคําสอนของภาษานิบุตนี้เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบุติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครเขาทำอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเมื่อเขาทำได้เราต้องทำได้ถ้าทำไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเอ็อยังไรเราจะยอมตายยึดถือกำลังใจขององค์จิตไปจอมใจขณะที่รทรงอธิฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดเรเ,เลือดของเราจะเหยือแท่งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินซีจะตักใสก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จไปสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่ค้ามาไม่ยอมลุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกินกาลังใจจริงๆมาอยู่ตรงนี้การที่ก็ทําได้มาก็ทํากันอย่างนี้มีกําลังใจอย่างนี้จําไว้ให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดในผมฟังถ้าพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปที่จากที่นี่ไปซะเลยอย่ามาอยู่ไม่ะมาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คาว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงอย่าอยู่ที่นี่นีเราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์สังโยชน์สิบสามข้อเป็นพระโสดากับสกิทาคา เขาพิจารณาไข่กันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นธาตุสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสตริประฐานทุกข้อท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา คือกายภายในในกายของเราตัวเราจงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายคนอื่นจงอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มีเมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัตถุธาตุจิตมันก็โปร่งากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก,ก,ก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคำว่าไม่สนใจไม่ใช่โยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษทะเลาใต้ตแล้วเลิกกันเมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สําเป็นสำคัญคือตัดอบมยภคม ได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีเขามาทำความดีของพระอริยสงฆ์เห็นวันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือสินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจไปรบาาคมเพียงเท่านี้เราก็เป็นพระสูดากับสหิทธาคายยากเขาปล่าอย่าฟุ้งกับตําราให้มันมากเกินไปตํารารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาบแบกถามใช้ตําราหให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้โอวดคนอ,อื่นอภปจายนักรรมทำในเครื่องอ่อนน้อม ทรงไวให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิงจะดีถ้าใจไม่แข็งกันด่างมันเลวย่ำไหมนะแล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันห้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุ ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนบ้งที่จะเกิดกามารมมีไหมเห็นผู้หญิงสวยผู้ชายสงา่าเราไม่สนใจแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจไม่เป็นของโลกอารมณ์ใด ที่มันเกิดขึ้นกับเรานเมื่อเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีะไ,ได้ยังไงให้เขาด่าเขาว่าเขานินทาเ็าช่างมันท่ออะไรเขาด่าเขาด่ากายกายไม่ใช่เราเนี่ยมันไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจซะทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่สวยเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่งามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสไม่จะเกิดขึ้นอย่างกายกราทบก์กระทั่งในจิตไม่จะเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์จิตมันก็เป็นอุบากอุเบกขารม์เท่านี้เราก็เป็นพระอนาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน รลีกสายกำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งกอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์เราทำเพื่อผนิพันธ์ที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทำเพื่อเกิดไม่เกิดทำทำไม ก็ทําเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าเองงานที่เราทําไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทําไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็ีอนจิจจังของไม่เที่ยงอนัตตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อนเราทําเพื่อจิตตัดโลภความโลภการทํางานอารมณ์มันจบจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่ใช่เราต่างกันอะไรเป็นการแตกความหลงปณิพานเลยนีเพราะที่ทํางานในใช่อารมณ์แบบนี้ปณิพานง่ายๆไม่อยากไม่เห็นเมียอะไรยากตอนที่จะเข้าไปอาราัตผลอันนี้ก็ไม่ยากอีกไว้นนั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันแก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และดีสุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลยไม่พัง มนเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเขาจะสนใจกับร่างกายคนอื่นถึงมันมีสภาพเหมือนกันสซกระบกโสมมแล้วก็พังไปในที่สุดทรยบสิ่งในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจเราก็มาหันก็ดูว่ากามารูปราคะอรูปราคะรูปใบชายก็ดีรูปใบชายก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ถ้าหลงติดอยู่แค่รูปประชานแล้วรูปประชานนี้เราก็โง่เต็มทีกินเลที่องสมเด็จไปกินน้ำสีทรงให้ตัดยังมีอีกสามนอกจากรูปประชานแล้วรูปประชานรูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานภาชนะสำหรับขี่เข้าโจมตีฆ่าศึก ข้าศึกพิตีข้าน้านะั่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือตนมีไหมจำให้นีถ้าเราไม่สนใจนร่างกายของเราแด้เห็นว่ามันเลอะเทอะสุปกปรกน้าเกลียดมันมีสภาพเป็นสตูแล้วเขามาชมเราเราเขามาติว่าเราดำ หน้าเบี้ยวหน้าบชจมบกแวงตาบวแล้วก็ยิม้มยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่คนฉันจ้ะมันจะเป็นเขามันอย่างนั้นก็ช่างมัน,ปนไปเลยเราเข้ามาเทียบเปรียบกับวันนะหรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีอายุมีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติเกลุดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าโถอเยเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยยัง,ยงติดความโศ่้อยู่มากก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้นมันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมานะมันก็ไม่มีหายง่ายๆเพราะขอพูดอะหยอ ผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอาราหันต์นี่นี่มันไม่มีอะไรเขาง่ายๆตอนนี้มาอุตจาร์อุตจารที่คิดว่านอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซะสิจิตตั้งเฉเพราะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำม,มันเลยจิตมันติดอยู่ในกามชันทะบ้างหรือเปล่ปาจิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่ปา จิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหมถ้ามันมีก็แก้ไขมันพ้นไปเท่าที่ศึกษามาแล้วไม่นก็ไม่อยากแล้วมาดูทีตัววิชาอวิชชาคือฉันทากับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญาไอ้ที่แบกจำราคุยเรียนมามากๆมันเลอะโดยการท่้งปวง ้างเสียงพูดเห็นแน่าการนั่งก็รู้แล้วว่ายังเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นมันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเ,เปล่ามนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่ปรารานนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสยสดงามมีหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็อภิาจายนกรรมมันก็ครบถ้วนจิตมันก็ละเอียด มันเปิดใจเป็นบจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุข่วกคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพนันิพานการไปพนิพันเขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพัง้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ ธอจะแก่ก็เคยแก่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกเวทนาใดๆเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปะนิพันธ์เธอจะฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการผูกพันกันอีกถือว่าเรามีสัญญาดา่าหยากันเด็ดขาด ฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติใต้ชาตินี้ขอฉลาดสักชาติหนึ่งแล้วก็เธอจะใช่ฉันได้แต่เพียงชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเทกบหันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่แต่แค่นี้ก็เปนอะหันคิดแค่นี้หน่อยเดียวเปรอะหันเป็นแน่นอนถ้าให้มันได้จริงๆจ,จ,จะสักตะวันคิดจะสักตะวันนึก จงจำไว้ให้ดีอล้วสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็หมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสังฆงสวัสดิโสภาที่จะสอนคนให้เป็นอรหันตนะ์สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อจากนี้ไปข็สาวโคองสมเด็จพระผู้มีพระภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน รงอธิยาบทตามอธิยาสายของท่านนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลายี่สี่ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายจะเป็นอรหันได้ภายในสามเดือนสอัดี